ไปค่ะ วันนี้มีเมนูอะไรเด็ดๆ บ้างอะครับ
มึงจะกินเลย
มีอะไรบ้าง
วันนี้เมนูพิเศษ เมนูเด็ดๆ มีพี่
นำเสนอ มีนำเสนออะไรบ้างอะที่ว่าเด็ดๆ วันนี้
นี่
ที่ไม่ใช่ผัดผงผัดเรา ที่ไม่ใช่มันนั่น มีอะไรบ้างอะ
คั่วเนื้อไหม คั่วเนื้อ แกงคั่วเนื้อไหม กินไหม
มันก็ได้นะ คั่วเนื้อ มีคั่วเนื้อ เอาคั่วเนื้อมา แยกมาเลยนะครับ แยกมาเลย ข้าวกับแยกมาต่างหากเลย สั่งกับนอกมา คั่วเนื้อมาหนึ่งจาน ซึ่งข้าวเปล่ามาจานนะครับ
กับเราจานหนึ่ง
ครับ ต้องมีไม่เผ็ด ตำๆ มีได้บ้างไหม
นี่วันนี้ต้มตีปลาช่อน
มีกันเนาะ
นี่
เอาต้มตีปลาช่อน ตีหนึ่งกัน ถ้วยหนึ่งกัน
ได้ รอแป๊บ
โอเค
ยังก่อน รอแป๊บ รอแป๊บ
ครับผม ฮัลโหลครับพ่อ ครับ ครับ วันนี้หยุดครับ วันนี้หยุด ไม่ได้ทำงาน ไม่ได้ทำงาน
Wow.
ครับ พ่อว่าดีไหม ครับ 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 นู้นเลยครับ ไม่ได้กลับก็นะ
อ่ะ นั่นแหละกินเลยเนาะ
โอ้ น่ากินขาดนะ
น่ากินแหละ ก็บอกลูกค้าเพียบร้านนี้เนาะ วันๆ น่ะ ผัดกันด้วย
ครับ ครับ
ทำกันรอบนี่วันๆ
ออกมากินข้าวครับพ่อ แม่เอาแม่มาดีไหม พ่อกินข้าวได้ไหม
เอาได้เลยน้องน้อยอ่ะ
ไม่ครับ ไม่ครับ พ่อกินข้าวได้ไหม เออวะ แม่เพื่อนนะ ทำกับข้าวมาไม่แดก หายตึงอย่าไปบ่นแกด้า อย่าไปบ่นแก ทุกวัน ทุกวันยังทำมาไม่แดกกันเลยอะ
มึงว่าเขาจะทำมาไม่แดกเหรอ ด่ากูด่าดีตายมึงรู้ไหม มึงรู้ป่ะว่ากับข้าวกูไม่อร่อย ทำมาไม่แดกอะ
เดี๋ยวผมไม่ใช่ว่าเติ้น ผมแหลงโทรศัพท์อยู่นี่
มึงแหลงกูตอนนั้นกูได้ยินมึงว่ากับข้าวทำมาไม่แดก มาไม่แดก มึงชิมสักนิดแล้วนะ เดี๋ยวมึงแหลงมาไม่แดก
ผมไม่ได้ว่าเติ้น ผมแหลง
ไป ไม่ต้องกินแล้ว ไป
แค่นี้ก่อน บอกแค่นี้ก่อน
ไม่ต้องก็ไม่ต้องกินมาแล้ว ไป กลับไปเลย ไป ไปเลย ไม่ต้องกิน ลูกค้าร้านกูวันๆ ข้าวอร่อยแม่ยังมา มึงคนเดียวไม่ทันได้กินที่มาไม่แดกแล้ววันเดียวเลย ไป
มัน
ยังไม่ไป ไป ไม่ต้องมากินแล้ว ไป กลับไปเลย
ผมแหลงโทรศัพท์ดู ไม่ใช่แหลงกับเติ้น
ไม่แหลงก็กูได้ยินอยู่ นั่งนั่งอยู่โย่สองคนมึงดีกว่า ไป ถ้าไม่ใช่ว่ากู
พอบอกกับแม่แต่กับข้าวมาไม่แดก ไม่ใช่ว่าเติ้น
ไปเลย ไป ไป ไม่ต้องมากินแล้ว ไปทีนี้ไป ไป ไม่ต้องให้มาเลย ลูกค้าร้านกูวันๆ เต็มหมด มาถึงมาไม่แดก มาไม่แดก ไอ้เด็กเวรนั่น ต้องมากินเลยดีละ